สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องอสมที่เคารพทุกท่านครับ พบกันวันนี้วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองห้าหกแปด ห้าทุ่ม เศษๆนะครับ ก็มาดึกเหมือนเช่นทุกวันเลยนะครับ เกี่ยวกับคลิปอสมของเรานี่ อสมอายุเกิน หกสิบ ปี จะไม่ได้รับเงินค่าป่วยการเดือนละ สองพัน บาทจริงหรือไม่ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับ อันนี้ข้อมูลนี้เรายังไม่ได้ตรวจสอบข่าวนะครับ เดี๋ยว จะหาข้อมูลที่ถูกต้องและแม่นยำที่สุดมาเล่าให้ฟังอีกครั้งนะครับ สืบเนื่องมาจากที่นำเรื่องนี้มาพูดคุยกับพี่น้องอสมรอบดึกวันนี้ก็เนื่องมาจาก มีพี่น้องอสมคอมเมนต์มาบอกว่า เขาเป็นอสมนะ แล้วก็เขาประชุมมาแล้ว บอกว่าอย่างนั้นมีการประชุมมาแล้วได้รับฟังข้อประชุมมาแล้วเขาบอกว่าต่อไปนี่อสมที่อายุเกินหกสิบปีนี่ จะไม่ได้รับเงินค่าประกัน ไม่ได้ออกจากอสมนะ คือเขาจะเขาจะยังให้เป็นอสมอยู่เหมือนเดิมว่าอย่างนั้นนะ ผู้คอมเมนต์มาเขาบอกอย่างนั้นผู้เสนอความเห็นมา เราเคยทำคลิปอสมมาโดยตลอดก็มีอสมคอมเมนต์มาบอกว่า เรื่องอายุเกินหกสิบปีนี่ไม่ได้ออกจากอสมเขาบอกอสมเขาคอมเมนต์มาว่าอย่างนั้นประชุมมาแล้วอายุเกินหกสิบปีก็ไม่ได้ออกจากอสม จะให้เป็นอสมเหมือนเดิมนั่นแหละ แต่จะไม่ได้ค่าประกัน สองพัน บาทแต่จะได้เฉพาะสิทธิประโยชน์อื่นๆค่ารักษาพยาบาลและสิทธิอื่นๆที่เป็นสิทธิของอสมอันอื่นได้หมด ได้สิทธิหมด แต่ว่ายกเว้นค่าบริการ สองพัน บาทนี่จะไม่ได้ว่างั้น อันนี้ก็เขาประชุมมาอย่างนั้นนะเขาก็คอมเมนต์มาบอกเรานะครับ เอาละครับประเด็นนี้เราจะตรวจสอบข้อมูลนี้ นะครับจะสอบถามจาก กระทรวงสาธารณสุขให้นะครับแล้วจะมา พูดคุยทีหลังในประเด็นนี้แต่วันนี้วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองห้าหกแปด จะพูดอย่างนี้ครับจะพูดอย่างนี้ ฟังให้ชัดครับจะพูดอย่างนี้ ประเด็นอสมเกินหกสิบปีจะไม่ได้รับเงินค่าบริการเดือนละ สองพัน บาทณวันนี้ณวันนี้ยังไม่ใช่เรื่องจริงนะเข้าใจนะครับยังไม่ใช่เรื่องจริง เพราะอะไร เอาเอาข้อมูลณวันนี้ก่อน วันหน้าเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะวันนี้ก็คือวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมคือวันที่เราพูดคุยกันนี่ นะ ขณะนี้นี่ พี่น้องอสมเนี่ยเป็นอสม ตามระเบียบกระทรวงสาธารณสุขว่าด้วยอาสาสมัครสาธารณสุขพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่นี่ชื่อเต็มของระเบียบชื่อย่อก็คือระเบียบอสมพศสองห้าห้าสี่นั่นแหละชื่อย่อนะครับทีนี้เราเป็นอสมเนี่ยเราเป็นอสมตามระเบียบอสมพศสองห้าห้าสี่อยู่ ฉะนั้นตามระเบียบพศอสมสองห้าห้าสี่นี้ พี่น้องอสมเป็นอสมได้ตลอดชีวิต ถ้ายัง ทำงานได้อยู่ยังไม่ได้ลาออก อ่ายังอสมยังทำงานได้อยู่ยังไม่ได้ลาออกยังไม่ได้มีความผิดจนมีคำสั่งให้ออกอะไรก็แล้วแต่นะครับสุดท้ายก็คือยังทำงานได้อยู่นี่ ก็ยังจะได้รับค่าป่วยการเดือนละ สองพัน บาทไปเรื่อยๆนะครับ ไปเรื่อยไปจนถึงเมื่อไหร่ หนึ่งเสียชีวิตครับอ่าเสียชีวิตก็เป็นอสมไม่ได้นะสิก็ เลิกรับค่าป่วยการ สองพัน บาทไปเขาก็จะ คัดเลือกอสมใหม่มาทดแทนนะอ้าวประเด็นที่หนึ่งจะได้รับค่าป่วยการไปอย่างนี้สองมีคำสั่งให้ลาออกเพราะเราทำความผิดทำความผิดไปโดนร้องเรียนโดนอะไรก็ไม่ทราบแล้วแต่ว่ามีการแต่งตั้งคณะกรรมการมาตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วปรากฏว่ามันผิดจริงจนถึงขนาดจะต้องได้ออกเขาก็จะมีคำสั่งให้ออกและออกด้วยเหตุอื่นๆก็ว่ากันไป เมื่อออกไปแล้วนี่ก็จึงจะไม่ได้เงินค่าบริการ สองพัน บาท แต่ตราบใดที่ยังมีชีวิตอยู่และยังปฏิบัติงานได้ก็จะได้ไปเรื่อยนะฮะนี่นี่ปัจจุบันนี้เป็นอย่างนี้เพราะปัจจุบันที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะว่าเรายังใช้ระเบียบกระทรวงสาธารณสุข ว่าด้วยอสมพศสองห้าสี่อยู่นะครับ อ่าเป็นแบบนี้นะครับข้อมูลปัจจุบันนะเป็นแบบนี้ นะ เกินหกสิบปียังได้ค่าประกันหรือเปล่าได้สิครับยังได้ตามปกติเพราะเราเป็นอสมตามระเบียบเดิมนะ ส่วนอนาคต อายุเกินหกสิบปีจะไม่ได้รับค่าประกันเดือนละ สองพัน บาทอันนั้นต้องไปดูข้อกฎหมาย คำว่าอนาคตหมายถึงกฎหมายออกก่อนนะ ตอนนี้กฎหมายยังอยู่ที่สภาผู้แทนราษฎร และสภาผู้แทนราษฎรยังไม่ได้พิจารณากฎหมายร่างพระราชบัญญัติร่างพระราชบัญญัติอสมหรือร่างกฎหมายพรบร่างร่างพรบอสมนี่สภาผู้แทนราษฎรโดย สภาผู้แทนราษฎรยังไม่ได้พิจารณากฎหมายยังไม่ได้ออกกฎหมายเรื่องยังอยู่ที่สภาอยู่นะ ทีนี้การออกกฎหมายมันมีหลายวาระ วาระที่หนึ่งรับหลักการเขาจะอภิปรายกันอย่างกว้างขวางไม่รู้ว่าจะอภิปรายกันอยู่กี่วันเสร็จแล้วก็จะต้อง โหวต โหวตผ่านหรือไม่ผ่านวาระที่หนึ่งเขาก็เรียกว่ามีการโหวตรับวาระที่หนึ่งถ้าวาระที่หนึ่งรับหลักการเนี่ยสสในสภายกมือให้เยอะ กฎหมายก็ผ่านวาระที่หนึ่ง แต่ยังไม่ได้ประกาศใช้เป็นกฎหมายมันจะเป็นวาระที่สองพิจารณาวาระที่สองวาระที่สามต่อไปวาระที่สองเนี่ยจะเป็นการแปรยติเป็นการตั้งคณะกรรมาธิการพิจารณาเป็นรายมาตราแก้ไขข้อความตรงไหนตรงไหนเพิ่มก็ว่ากันไป จนวาระสามเนี่ยพิจารณา อีกครั้งแล้วก็ยกมือ ถ้าผ่านวาระสามจึงจะเป็นอันว่ากฎหมายนี้ผ่านการพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรและจะถูกส่งไปให้สวพิจารณาเมื่อผ่านการพิจารณาของสวปุ๊บก็จะสิ้นสุดกระบวนการการออกกฎหมายถ้าสวพิจารณาบทเสร็จสรรพให้ความเห็นถูกต้องแล้วนะครับ ก็จะเป็นหน้าที่ของรัฐบาลเสนอกฎหมายที่ ที่ ผ่านการพิจารณาของรัฐสภาไปแล้วนี่ เสนอเพื่อให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงลงพระปรมาภิไธยปริมาภิไธย ทรงพระปรมาลงทรงลงพระปรมาภิไธย ประกาศใช้กฎหมายต่อไป นี่เรื่องกฎหมายยังมีอีกหลายขั้นตอนเสร็จแล้วกฎหมายยังออกไม่เสร็จขณะนี้ยังไม่ได้ออกเลยยังอยู่ในสภาอยู่นะวันนี้สิบเจ็ดกรกฎาคมทีนี้ประเด็นอสมอายุเกินหกสิบปีจะไม่ได้รับเงินค่าบริการเดือนละ สองพัน บาท ต้องไปดูกฎหมายตอนนั้น ตอนเขาออกกฎหมายเสร็จก่อน มันจะมีผลบังคับใช้ยังไงต่อไปนะครับเราอย่าเพิ่งไปกลัวก่อนนะฮะ ซึ่งตามที่ มีพี่น้องอสมคอมเมนต์มาบอกเนี่ย มันก็จะใช้กับถ้ากฎหมายออกมาแล้วนะถ้ากฎหมายออกมาแล้วอันนี้วันนี้อันนี้อันนี้ก็คือข้อมูลที่เราพูดวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมพูดในขณะที่กฎหมายยังไม่ออกมา เดี๋ยวเราจะวิพากษ์วิจารณ์ให้ฟังต่อดังนี้ ประเด็นอสมอายุเกินหกสิบปีจะไม่ได้รับเงินค่าบริการเดือนละ สองพัน บาท เขาจะไม่ใช้กับอสมเก่านะเพราะอะไรครับ เพราะ กฎหมายจะไม่มีผลบังคับใช้กับอสมเก่าในประเด็นลักษณะ ในลักษณะที่ไม่เป็นคุณต่ออสมกฎหมายจะมีลักษณะอย่างนี้นะครับ เมื่อออกกฎหมายเสร็จและประกาศใช้กฎหมายเสร็จก็ยังไม่ทราบว่าจะประกาศใช้กฎหมายเมื่อใด กฎหมายจะมีผลบังคับใช้สำหรับอสมใหม่อสมใหม่คืออะไรอสมใหม่ก็คือหลังจากประกาศใช้กฎหมายคนที่จะเข้ามาเป็นอสมใหม่นั่นนี่กฎหมายจะมีมีผลบังคับใช้กับกลุ่มเหล่านั้นเต็มๆนะทุกมาตราที่บัญญัติไว้ในกฎหมายมีผลบังคับใช้กับอสมใหม่เต็มๆอสมอสมใหม่หมายถึงหลังประกาศใช้กฎหมายปั๊บถ้าหากว่ามีอสมคนเก่าเสียชีวิต เขาก็คัดเลือกอสมใหม่มาแทนนี่นี่แหละเขาเรียกว่าอสมคนใหม่หลังกฎหมายประกาศใช้หรือหลังกฎหมายประกาศใช้ไปแล้วเขามีโควต้าให้เพิ่มอสม อาจจะเพิ่มจังหวัดละกี่คนก็ไม่ทราบ แล้วมีโควต้าเพิ่มอสมเสร็จสับ คนที่เข้ามาเป็นอสมใหม่ หลังประกาศใช้กฎหมายอสมน่ะเขาเรียกว่าอสมใหม่ นี่แหละกฎหมายจึงจะมีผลบังคับใช้ทุกมาตรา ต่ออสมใหม่นะ รวมถึงที่พี่น้องไปฟังประชุมมาเนี่ยอายุเกินหกสิบปีจะไม่ได้รับค่าบริการเนี่ยก็ใช้กับอสมใหม่เพราะอะไรครับเพราะอสมใหม่เนี่ยเขาจะรับคนอายุสิบแปดแต่ไม่เกินหกสิบเข้าเป็นอสม พอเป็นอสมไปจนถึงอายุหกสิบเกินหกสิบก็ ก็จะไม่ได้รับค่าบริการถ้าสมมติเป็นแบบนั้นแต่จะได้รับสิทธิประโยชน์อื่นๆก็ว่ากันไป อันนั้นเขาใช้กับอสมใหม่ ส่วนอสมเก่าที่เป็นอสมอยู่แล้วเป็นขณะนี้ท่านเป็นอสมอยู่แล้วนี่วันนี้ที่ท่านฟังคลิปเราอยู่นี่ท่านก็เป็นอสมอยู่แล้วนี่ ถ้า วันใดวันหนึ่งเขาออกกฎหมายสำเร็จสภาผู้แทนราษฎรออกกฎหมายสำเร็จและประกาศใช้กฎหมายไปแล้ว คนที่เป็นอสมเก่าอยู่แล้วนี่ จะไม่มีผลบังคับใช้กับอสมเก่าในส่วนที่ไม่เป็นคุณในส่วนที่ไม่เป็นประโยชน์นะยกตัวอย่างอายุเกินหกสิบปีจะไม่รับค่าบริการเนี่ยเขาก็จะไม่ใช้บังคับกับอสมคนเก่านะครับ เขาจะใช้กับอสมคนใหม่นะ นี่แหละคือสิ่งที่พูดกันวันนี้ก่อน สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ทีนี้ เราก็ติดตามข่าวอยู่ พอกฎหมายเขาประกาศใช้เมื่อไหร่ และมีผลบังคับใช้เมื่อไหร่ เรื่องเหล่านี้จะถูกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง หน่วยงานกระทรวงสาธารณสุขที่เป็น เป็นผู้มีผลบังคับใช้ตามกฎหมายนี่ เป็นหน่วย คือเป็นหน่วยงานกระทรวงสาธารณสุขเป็นหน่วยบังคับใช้กฎหมายนะ ผู้ ผู้เกี่ยวข้องกับกระทรวงสาธารณสุขที่มีความเชี่ยวชาญด้านกฎหมาย หรือว่านิติกรเกี่ยวกับกฎหมายของกระทรวงสาธารณสุขนี่เขาจะมาออกชี้แจง เขาจะออกข่าวชี้แจงเป็นรายประเด็นประเด็นไปในส่วนที่พี่น้องอสมยังไม่เข้าใจ ประเด็นไหนบังคับใช้อย่างไรเขาจะอธิบายให้ฟังนะครับ ยกตัวอย่างอสมอายุเกินหกสิบปีจะไม่รับเงินค่าบริการเนี่ย หน่วยงานสาธารณกระทรวงสาธารณสุขเขาก็จะอธิบายให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นหลังกฎหมายประกาศใช้ก่อน กฎหมายมีผลบังคับใช้ก่อน สิ่งต่างๆ ส่วนไหนที่พี่น้องอสมไม่เข้าใจก็จะถูกเข้าใจทั้งหมดแหละ เพราะว่ากระทรวงสาธารณสุขนี่เขาจะออกมาชี้แจงในประเด็นบังคับใช้ยังไง ตรงไหนบังคับใช้อย่างไร ใครเป็นอสมเก่าไม่โดนบังคับใช้ข้อไหน ใครเป็นอสมใหม่จะบังคับใช้อะไรยังไง เขาจะอธิบายให้หมดนะครับ เพราะฉะนั้นในประเด็นอสมอายุเกินหกสิบปีจะไม่ได้รับเงินค่าบริการ เดือนละ สองพัน จริงหรือไม่ เราเราพูดได้ประมาณนี้ วันนี้วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เราก็พูดได้ประมาณนี้นะครับ ก็หวังว่าพี่น้องอสมคงจะ คงจะเข้าใจกันนะครับ ฟังไปฟังไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ส่วนอสมเก่าไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่ากฎหมายใหม่ไม่มีผลบังคับใช้ย้อนหลังกับคนที่เป็นอสมก่อนที่กฎหมายจะประกาศใช้นะครับ เข้าใจตามนี้นะครับ เอาละครับ ยังเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องอสมทุกคนทุกท่านทั่วประเทศนะครับ ขอให้มีกำลังแรงใจต่อสู้ในการปฏิบัติงานเพื่อความผาสุกของพี่น้องประชาชนนะครับ เราไม่ใช่หมอนะครับ เราไม่ใช่หมอ เราเป็นอสม เราไม่หน้าที่นำความรู้นำข้อมูลข่าวสารด้านกระทรวงสาธารณสุขไปแพร่กระจายให้กับประชาชนในหมู่บ้านได้รับรู้รับทราบ และมีหน้าที่ ชักชวนชี้นำให้ประชาชนปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเพื่อให้ เกิดเขาเกิดสุขภาพดี เปลี่ยนแปลงพฤติกรรม และหันมามีส่วนร่วมกับการสร้างสุขภาพครับ ถ้าประชาชนสร้างสุขภาพด้วยตนเองสุขภาพดีนะ ประชาชนก็จะ เจ็บป่วยน้อยลง คือคนสุขภาพดีมันไม่ป่วยนะพอคนสุขภาพดีไม่ป่วยเศรษฐกิจประเทศมันดีตามเอง เพราะอะไรครับ คนไม่เจ็บไม่ป่วยเขาก็เอาเวลาไปทำนาทำไร่ประกอบอาชีพค้าขายประกอบอาชีพโน่นนี่นั่น สุขภาพดีไม่เสียเงินไปหาหมอ ไม่เสียค่ารถไปหาหมอ ไม่เสียค่ายาอะไรประมาณนี้นะ อย่าลืมว่าแม้ว่าจะมีโครงการ สามสิบบาทรักษาทุกที่นะ ค่ารักษาเนี่ยคล้ายๆจะฟรีนะ แต่ เวลาเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยมันมีค่ารถไป ค่ากินค่าอยู่ของคนที่ไปเฝ้ายกตัวอย่างป่วยหนักเนี่ย มันมีค่ากินค่าอยู่ของคนไปเฝ้าไปอะไรค่าใช้จ่ายในการเจ็บป่วยแต่ละครั้งแต่ละคนที่มีการเข้าโรงพยาบาลเนี่ยสูญเสียเศรษฐกิจไม่น้อยนะครับแต่ว่าถ้าคนในประเทศสุขภาพดีกันทั้งนั้นนะเจ็บไข้ได้ป่วยก็โน่นแก่โน่นจึงเจ็บไข้เจ็บป่วยนั่นมันก็ดีนะครับคนอยู่ในวัยหนุ่มสาวคนวัยกลางคนสี่สิบ ห้าสิบอะไรประมาณนี้คนยังไม่ถึงอายุหกสิบปียังไม่เป็นผู้สูงอายุนี่เขาก็ทำมาหากินได้สะดวกทำมาหากินได้สะดวกเพราะสุขภาพดีนี่เศรษฐกิจประเทศไทยมันจะดีเองครับเพราะฉะนั้นอสมก็เป็นส่วนหนึ่งเป็นขุมพลังที่จะชักชวนชี้นำคนให้สร้างสุขภาพตนเองให้แข็งแรงให้ไม่ป่วยเพราะฉะนั้นท่านก็มีอานิสงส์ท่านเป็นกำลังหลักสำคัญสำหรับคนทั้งประเทศ ให้กำลังใจพี่น้องอสมและยกย่อง ชมเชยเชิดชูพี่น้องอสมมาตลอดครับขอให้พี่น้องอสมมีความสุขกับการทำงานค่ำคืนวันนี้ขอให้นอนหลับฝันดีทุกคนทุกท่านพรุ่งนี้เช้าตื่นขึ้นมาก็พบแต่สิ่งดีๆในชีวิตครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
หากต้องเบิดค่าเพียงเพราะว่า อ้ายจนดำคักแท้ ใจหน้ามน น้องทนรวมทางบ่ไหว คืนวันเก่าก่อนน้องยังป้อนคำหวานช่ำใจ บอกรักกัน ตลอดไป จะอยู่ในทุกๆเหตุการณ์